อยากพูดอะไร ผมไม่อยากขายกันไป ไม่อยากขายกันมา ให้มันจบที่ตัวผมเอง อยากพูดอะไร จริงๆ เดี๋ยวพูดไปพูดมามันก็ไม่จบกันนะครับผมไม่จบกัน ขอให้จบที่ผมเอง ขอให้จบที่ผมเองนะครับผม จริงๆ ผมไม่อยากขายกันไป ไม่อยากขายกันมา ให้มันจบที่ตัวผมเอง ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ ทุกๆ แพลตฟอร์มทางคมชัดลึกออนไลน์ครับ